Man the fort. Defend. Attack. Defend. Attack.
ผี นี่คือเกมนอนสู้ผีแบบเวอร์ชันใหม่ น่าเล่นมาแต่เรามีแล้ว นักดาบนั่นหรือ ไม่หรือ ธนู ใช่ไหม โอเคค่ะเราเล่นให้ นี่ เราต้องบอกนะคือตัวนั้นน่าขยับตัวเพื่อเขาจะเสียสละให้เราทั้งสองแต่เรารู้ตั้งนานแล้ว เราเคยเล่นจบแล้วธรรมดายากกับ ทำไมถึงใครก็แบบไม่สามารถเล่นได้ โอเคเล่นมาได้เลย ให้ถอดจ้ะ บองฉันเกมฟรีไฟมาเป็นอันดับหนึ่งด้วยตอนเล่น จับเลย แบตจะหมด แบตจะหมดแล้วต้องชาร์จแบต
พอกว่าจะเล่นก็แบตหมดพอดี
อืม ตอนนี้เรานั้นรอให้พี่ผมของเรานั้นอยู่ต่อไปเรื่อยๆซึ่งก็ได้เงินมาด้วย ฝั่งเขาก็มีนักดาบสักสามคน เราฝ่ายเราเหรอหนุ่มคนเดียว แล้วไปกลัวเขาเยอะกว่า นั่นแหละ พวกแกช่างโง่เงาจริงๆเอายิงไปซะ นี่พวกแกยังไม่มาต่อสู้เหรอเนี่ย โอ้โห มาสิฮะมาสิมาสิให้จะตายแล้วเหรอ ไม่โดนเราหรอกโอ้โหเกือบตายตายแล้ว ตายแล้วตายตายตายเอาไปไหนมานี่ก่อน อ่ะเข้าสิงปุ๊บมันก็ได้ยิงเลย แล้วปล่อยให้มันยิง เฮ้ยตาย ตายคนนึง ยิง ไม่โดนเลยเอ้ยโดนหินอยู่นะ โอ้โหก็ตายแล้ว มาสิ เอา เออปล่อยให้มันยิงก่อน โอเค เราควรเอา ตอนนี้เราจะไม่เอาหน้าดาบแล้ว งั้นเราต้องปล่อยให้นักดาบ โอเค เราจะเราจะสร้างกองทัพ ธนูออกมา เพราะว่ายังไงนะดาบมันก็แพ้ธนูแล้วเพราะมันต้องพุ่งใช่ไหมมันมีอาวุธ ประชิดตัวแต่เรามีเอาอาวุธระยะไกลสามารถยิงได้ โดนโดนหัว เดี๋ยวโดนหัวคนอื่น ยังไงโดนแล้วโหเลือดเพียบเลยอ่ะดีหน่อยนะที่เกมเนี่ยเขาว่าให้เด็กเล่นแล้วก็ผู้ใหญ่เล่น สีเลือดที่เป็นสีแดงนั้นก็เปลี่ยนไปเป็นสีม่วงออกชมพูอ่ะ ไปฮะ ไม่เป็นไรเรามีลูกธนูอยู่เรามีลูกสมุน ไปเลย ไปเป็นนักธนูยิงหัวมันให้แตกไปเลย เพื่อนทำไมไม่ยิงใกล้ๆล่ะ เออจะกลัวทำไมอ่ะเอ๊ะแล้วก็ยิงใกล้ๆยิงกลัวแล้ว มา มา มาจะตายแล้ว ยิง จะตาย ไม่นะมันมาแล้ว ยิงมันยิงมันโอ้ตายแล้วโอ้วุ่นวาย ตาย ตายเรียบร้อย โอ้ มันเริ่มแล้วเริ่มจะแหละแหละ เอ้ยที่พวกแกจะไม่ต่อสู้มั้งเลยเหรอพวกแกจะเป็นสายลับไม่ได้นะพวกแกต้องเป็นสายต่อสู้สิแกมีดาบไม่ใช่เหรอฮะ แกก็เกิดมาเพื่อสงครามแล้วก็เกิดมาเป็นทหารแท้ๆแล้วดูพวกแกสิ ตายโดยที่ไม่มีอะไรอิสระเลยอ่ะ พอฆ่าสักหนึ่งคนสองคนก็ยังดีเนี่ยเดี๋ยวดูสิพวกแกไม่ฆ่าพวกแกเอาเลยป้องกันฐานเนี่ยแบบนี้แกจะชนะไหม เดี๋ยวเราจะเป็นตัวโดนยิงเอง ไม่ยิงมันเลยเออตาย ตายแน่เลยอ่ะถ้าเกิดว่าเรายิงไปแบบว่ารูปปั้นของมันจะพังแล้วอ่ะ นักดาบก็ออกก็อาจจะออกมามาฆ่าเราก็ได้ มันพูดไปทีละบอกมาแล้ว เขาเนี่ยโอเคเรายิงมันให้มันนั้นมีจำนวนน้อยขึ้น พอเรามีจำนวนเยอะเราอะ ฆ่ามันได้อยู่แล้ว เข้าไปใกล้ก็ยิงมัน แล้วมันก็ตายเอง ออกไปซะไอ้พวกสกปรก ตอนนี้เราจะไม่ป้องกันแล้วเราจะยิงเพราะว่ามันรู้สึกแบบว่าสิ้นเปลืองตายแล้ว สองสามทีก็ยังดีเนาะโอ้โหตัวยิงเสียสละเลย เราอยากให้รูปปั้นนี้พังเด็ดขาดเพราะไม่อย่างนั้นน่ะเขาอาจจะเพิ่มจำนวนดาบมาเพื่อมาฟันเราตายก็ได้ อันนี้นักดาบอ่ะเป็นสายลับ สายป้องกัน โอ้โห ตาย เออไม่นะ เขาตายแล้วไม่นะ เขาหนีไปแล้วหนีไปเจอเลย ยิงมันเลยยิงรูปปั้นมัน จะตายแล้ว ไม่มาถึงใครมาถึงพวกเขา ดูสิพวกเขาจะตายแล้ว มาแล้วเหรอ มาบ่อยซะเหลือเกิน ทำไมแกไม่เอาทำไมแกไม่เอาดาบคมมาเอามาที่พวกเราล่ะ นี่โอ้โหตัวนี้ก็เลือดน้อยด้วยยิงจะตายเมื่อมันมา เย่ มันไม่มีท่าแบบว่าพิเศษมากเลยเหรอท่าของลูกลูกธนูไม่มีมากเลยเหรอ มันไม่เหมือนกับอัศวินกับนักดาบเลยที่เขามีท่าเจ๋งๆเลย ทำไมพวกนี้ไม่กล้าไม่ยอมกลับบ้านล่ะกลับไปหาของมันอ่ะอ๋อเพราะว่ามีนักดาบไง โอ้ยิงตายแล้วมาเพิ่มมาแค่คนเดียวเอง ตายแน่เลยเอารอดเฉยยิงมัน เราจะยิงหัวมันให้ตายนี่เอา ยิงหัวไม่ได้แต่ยิงดาบได้แต่ช่างมันเถอะ ยิงตัวไหนมันก็พังดีเพราะมันก็คือหินส่วน เย่ได้แล้ว นี่ ไปเราบอกว่าของสมบัติเหรอหรือแค่ดาวเดียวหรือว่าเราได้ดาบใช่ ว้าวฉันรู้แล้ว เพราะเนี่ยเราเล่นมาตั้งหลายปีแล้ว อ่ะโฆษณาอีกแล้วเหรอเปิดไปเลยความจิ้ม ไปที่กระปั๊มมาเสร็จกับตัวเอง เออนี่เราก็เคยเล่นนะ ตอนนี้เรามีหลายเกมแล้ว ไม่ได้ดีอะมีหลายอันแล้วอะ เกมเนี่ย มีมอด ถูกกลืนกินบ้างนั่นแหละเทียบเลย งั้นเราต้อง งั้นอ่ะงั้นอัปเดตดาบด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่ายังไงอ่ะถึงที่ขุดมันจะมีประโยชน์กับเราแค่ไหนแต่ว่าดาบมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะถ้าเราไม่ยอมพัฒนา เราพัฒนาอะไร อัศวินเหนือหรือ เศษน้ำดาบด้วยแล้วกันเนาะ นี่คือ นักขุดประจำบ้านของเรา ประจำเมืองดีกว่า รูปปั้นแล้วนะยังไม่ใหญ่โตสักแค่ไหน ได้เวลาเอาดาบ เอาได้เวลาที่เรานั้นจะเอาดาบมาไปกวนเขาอีกรอบหนึ่ง เย่ แต่ทีก็ยังตาแหละด่านแรกไปก็ยังกลัวไปเลย กลัวบาทา นั่นไงอัศวิน เตรียมที่จะป้องกันโอ้โหไม่โดนเลยอ่ะนี่แกเป็น เอ ไอ หรือว่าเป็นคนเนี่ย อืมอืม อืม อุ้ยไม่โดนเลยตายแล้วขอฆ่าไอ้นักขุดพวกนี้ก่อนที่หน้ามันไส้อ่ะมีเงินมีรวยมีทองมีบ้าน อ้าวถ้าเกิดเขาไม่มีบ้านแล้วเขาอยู่ที่ไหน ถ้าขอฆ่าตัวนี้เถอะตัวนี้จะตายแล้วโอเค เหมือนเราประกวนเขาให้เขานั้นไม่มีนักขุดเลยอ่ะเพื่อเอามาซื้ออัศวินงูพวกนี้ รีบฆ่ารีบไป โอ้แต่ยังไม่โดนแทงเลย ไม่นะ ไม่โดนเลยนี่มันอัศวินเหรือเนี่ย เดี๋ยวข้านึกว่าเขาอาจจะเก่งซะอีกแต่ที่ไหนได้โคตรกากเลย เอ้ยฆ่าไม่ตาย เอาชีวิตก็โอ้โหหัวโขกหัวไปเลย อืมน่าหมั่นไส้จริงๆเลยอัศวินตัวเนี่ยอยากฆ่าให้ตายบ้าง จะดีสักหน่อย คนไหนที่ต้องการความตายก็มานี่เลยให้นักดาบฆ่าซะนักดาบผู้หล่อเหลา อย่า ตายอุ้ยยังไม่ตาย กลับบ้านดีกว่าจะตายแล้ว ช่วยด้วยไม่กลับบ้านหรอกข้าจะลาตัวเองมา โดนแน่ลุยเลยเพื่อเราตายเพราะว่าไออาร์ซีตัวแน่น โอ้โห มีตั้งแล้วประมาณหกคนแต่เขามีแค่คนเดียวที่เขาต้องป้องกันฐานน่ะโดนฆ่าไม่ถึงสามวิด้วยซ้ำก็ตายแล้วอะระดับระดับแค่หกคนนี่นะ ถ้าเกิดว่าเราฆ่าป้อมตกตกพังอ่ะอาชีวิตก็จะเข้ามาแต่ว่าเด็กเกี้ยอาชีวิตเราอ่ะ อาชีวิตของมันอ่ะโดนเราฆ่าแค่หกคนเองอ่ะ แค่ไม่ถึงสามวิด้วยซ้ำมันก็ตายแล้วอ่ะ นี่แหละเขา อย่าฆ่าจะไป ทางรูปปั้นอัศวินไอ้นี่นะทาง เสียงนี้เสียงนี้เพื่อนของเราก็มาเรื่อยๆ แต่อัศวินอ่ะมาก็ช้าเพราะว่ามันต้องใช้เลือดห้าร้อย นั่นไงมาแล้วแต่ไม่เป็นไรมาแล้วก็ตายอยู่ดี ก็อย่าฆ่าเขาเลย ยังไงถ้าเกิดว่าเราชนะเขาก็ไม่ตายงานตายแล้ว แย่ เขาได้ของสมบัติไปแล้ว เราเลาะอัศวินได้ เอ๊แต่ต่อไปน่าจะเป็นด่านของพ่อมดหรือไม่ก็แม่มดอะ แม่มดหรือไม่ก็พ่อมดนี่แหละหรือไม่ก็ โฆษณาเหรอ
Player one.
โอเค โอ้นี่มันรถถังนี่ เกมนี้เราก็เคยเล่นนะ มันเหมือนกับเกมธนูเลยอ่ะเป็นเกมที่ ไม่เล่นอย่างเดียวพี่แป้งเขาเล่นด้วยนะ อืมจำได้นะมีคลิปหนึ่งที่พี่แป้งเขาเล่นนะแต่ไม่ใช่เกมรถถังอันนี้หรอกคือว่ามันก็เหมือนกันนี่แหละคือว่ามันต้องเล็งเป้าเบาอ่ะ ซึ่งมันก็มีระยะเมตรด้วยอ่ะเพื่อให้เรานั้นสามารถยิงได้ แม่น โอ้นะกด การโอเคเป็นกูแหละ โอเค อ๋อ รู้แล้ว อันเนี้ยมันจะมาต่อเมื่อถ้าเรานั้นไปต่อสู้กับเขานะคือว่าถ้าเราอ่ะไปกลัวเขาอ่ะเขาก็จะไม่กลับมาที่ฐานเขาคือว่าลุยเลยอ่ะ อันเนี้ยเรารู้ เพราะเราเคยโดนแบบนี้ไปแล้วอ่ะหลายครั้งด้วยอ่ะ นี่หลายครั้งที่ไหน อืมโอเคต้องเร่งแล้วล่ะให้ให้นักขุดนั้นขุดให้เร็วขึ้นเพื่อจะไปต่อกรกับนักดาบพวกเขา งั้นนักดาบแปดคน นักธนู สี่ แล้วก็อาจจะวีอีกสองแล้วกันเนาะ แค่นี้น่าจะไหวนะถ้าเกิดไม่ไหวล่ะ กับฐานแล้วก็ให้ป้อมเข้าเฝ้าอ่ะจัดการให้หมดแต่ ยังไงก็ชนะอยู่แล้วเพราะเราเคยเล่นมาแล้ว เราเคยเล่นแบบง่าย ยากแล้วก็ยากมาก ซึ่งยากมากมันเล่นยากมากๆเลยนะตาขึ้นมาเลยโคตรยาก แบบเล่นกับลูกไม่ได้เลยอะตายท้ายขึ้นได้อะไรอะเราจะไม่สปอยแล้วกันนะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนเคยเล่นไหม แต่ไม่น่าจะเคยเล่นนะผมมันก็มันก็เป็นเกมดังอยู่นะในต่างชาติอะ สมัยนู้นอะ โอเคเราต้องได้เงินแล้วเราขุดมันจะขนาดนี้เราจะไม่ได้ โอเคครับนะอีกมาแล้วขออีกคนนึงโอเคแล้วก็เป็นอัศวินอีกสองคน เกมแบบนี้มันจะมาหรือเปล่าเนี่ยจังหวะ มันรู้สึกคุ้นนะเหมือนเราเคยเล่นมาแล้วอ่ะ อืม จังหวะคุ้นๆมันต้องมาแน่ๆเลย อัศวินคงจะมาไม่ทันหรอกเพราะว่าเสียงอ่ะมันคุ้นมากๆคุ้นหูเรามากที่สุดแล้ว เกมเกียมันต้องมาแน่ๆถ้าเกิดไม่มาก็อาจจะไม่ใช่ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วลุยเลยพวกเรา เอ้ยทุกคนจริง ใช่ไหมโอ้โหมันมาแล้ว โอ้ของข้าแบบนั้นใครจะสู้ไว้อ่ะมันใช้ใบไม้จับตาพวกเราด้วยอ่ะพวกเรามีตั้งเหล็ก โอ้ ตายหมดนี่เอาตายอัศวินอัศวินก็ยังป้องกันพวกเราได้ มาตบตีในระยะใกล้เลยแล้วกันนะฉันไม่อยากยิงหัวในระยะไกล โอ้โหอ่ะนักดาบมันมาข้างหลังพวกเราเลยอ่ะ อัศวินโอเค นักดาบทุกคนที่เป็นแปดคนตายหมดแล้ว นักธนูไม่ตายเลยทั้งสี่คนแล้วก็อัศวินเพิ่งมา แล้วก็ไม่ตายอยู่ดีเพราะเขาเพิ่งมาไง และส่วนนักดาบก็ตายหมดเลยอะ โอเคและส่วนเลือกป้อมเหรองั้นงั้นอัปเดตด้วยแล้วกันนะเพราะว่าด่านต่อไปน่าจะเป็นด่านแม่มดมั้งเอากับหัว เออโอเค ต่อไปคือด่านสุดท้ายแล้วที่เราจะเล่นเพราะเราก็ไม่อยากให้มันเล่นจบๆเพราะว่ากลัวคลิปอาจจะนานเกินไปเดี๋ยวคนอาจจะดูไม่จบ โอเคด่านสุดท้ายแล้วไป อันนี้คือ อี พี หนึ่งนะ ทางโหลดโอเค ว่าเลยมันแม่แม่มดขนมพ่อมด แต่เนี่ยเราควรเตรียมนักดาบไว้หนึ่งคนนะเพราะว่าแม่มดคนเดียวมาสามารถจัดการ นักดาบทั้ง สามหรือสี่คนได้เลยนะหรือเปล่า เราเล่นมานานแล้วเราอาจจะรู้หรือเปล่า ต้องเร่งเวลาให้ให้ขุดเร็วขึ้น ขุด ขุดเร็วมากว่าแล้วอ๋อรู้แล้วว่าทำไมขุดช้าเพราะว่าเราอยู่ที่ทะเลทราย เรารู้สึกว่าผิดปกตินะทำไมทุกคนขุดช้าล่ะ ขุดช้ามากๆเลย ก็ขอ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 โทษด้วยนะครับที่เสียงดังแต่ไม่เป็นไร ก็เรื่องสบายคนอื่นเนาะเขาก็นอนกันนะผมรู้ว่าน้องผมเหงาอ่ะ แต่ก็อยากนอนกับแม่กับพ่อนี่แหละแต่เราก็นอนข้างนอกไม่เป็นไรหรอก ผมก็เคยนอนแบบนี้มาแล้วสักสักประมาณหนึ่งสองปีได้นะ ซึ่งผมก็ชินแล้วล่ะการที่ผมไม่กลัวผีหรือว่ากลัวผีอ่ะเมื่อขวาขนาดนี้เลยอย่ากลัวผีอีก รีบหนีไปหลบหรือไม่ฉีก เชี่ยเชี่ยเอาไว้กระโดน หนี เฮ้ยหนีทำไมอ่ะเสียสละดีกว่าแค่จะเสียสละให้กับทุกคน ทุกคนทุกคนเลยเชี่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 ยอ่ะตายฮะ ตายได้ไงเนี่ย เพราะว่าแม่มดหรือว่าพ่อมดไม่รู้เหมือนกันนะลุยเลยแล้วกันนะ ไม่สนใจแล้วว่าพ่อมดมันจะมีสักกี่คนก็ตามแต่ข้าอยากให้มันจบเร็วๆเพื่อไม่ให้คนดูนั้นดูนานเกินไปเหมือนกับคลิปนั้นน่ะโอ้โห เราควรให้นักดาบอยู่ข้างหลังแม่มดเพื่อให้แม่มดนั้นไม่สามารถเลือกได้ว่าเขาจะเอาข้างหน้าหรือว่าข้างหลังเพราะว่าเราได้เอานักดาบไว้ข้างหลังกับข้างหน้าซึ่ง skill น่ะเราสามารถทำได้ทุกคนเลยทั้งทั้งนักดาบธนูอัศวินคุณยายแม่มดหรือไม่ก็อายะตรงนั้นน่ะก็ก็ยังทำได้เลยเพราะว่าอายะมันก็จะตีแค่ไม่กี่ด้านเนาะ ด้านหลังว่าด้านหน้านี่แหละมันตีได้หมดอ่ะแล้วแต่ว่ามันจะเลือกด้านไหน ตอนนี้แม่ตอนนี้พ่อมดมาตั้งสองคนเนี่ยซึ่งดูจากท่าทางของลูกลูกสมุนแล้วอ่ะพ่อมดกับแม่มดอาจจะลุยเลยนะหรือเปล่า โอ้โหไม่มาตายหรือเปล่าเนี่ย มาตาย เอาสิเราตัวเอง สองอาตายนะ เพื่อนของเราตายหายแน่เลยถ้าเราไปเดี๋ยวไม่เป็นไรเพื่อนเราเสียสละได้อุ้ยจัดการมันอย่าให้คิดนานเกินไป จบเร็วๆตายซะตายซะแก ตายตายตายนี่ฉันจะตีฉันจะตีป้อมมันให้แตกไปเลยโอ้โห โห ที่ฉันจะทำให้ฉันได้อย่างนี้มากเลยเหรอเย่จบแล้ว เอ โอ้ย โอเคได้จบแล้วนะครับทุกคนแต่มันก็ยังไม่จบหรอก อันนี้เข้า อี พี หนึ่งเนาะ แล้วส่วนพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาอัดใหม่นะครับ อืมแป๊บหนึ่งนะครับผมขอไปเปิดกล่องของสมบัติก่อนเพื่อให้ทุกคนลุ้นว่าผมจะได้อะไร ในกล่องสมบัตินั้น นี่คือเกมของไวรัสไม่ใช่ไวรัสสิเกมเนี่ยทุกคนอาจจะเล่นนะเพราะว่ามันก็เป็นเกมที่มันไม่ใช่มันสิเพลินดี ควรเอาเอาโอเคเพิ่ม ดูซิว่าผมจะได้อะไรเป็นของรางวัลในหีบนั้น ยี่ได้หีบมาแล้ว เปิดหีบเปิดได้ ได้เพชรสิบธนูหนึ่งซอมบี้ พิษหนึ่งแล้วก็เพชรอีกยี่สิบโอ้ไม่ได้มากเลยเหรออยากได้ skin ใหม่อ่ะ หรือไม่ก็เอา skin เก่าก็ได้อย่างเช่น skin ลาวาเนี่ยนี่นะเราอาจจะได้ เพชรก็ได้นะ ตรงนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย มาทุกคนนะครับบ๊ายบาย จบอย่างเพียงเท่านี้